ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม fc24mobile นะวันนี้นะครับเราจะมาเสริมทีมนะครับในแผน 3-5-2 นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผนนี้ผมจะเสริมเป็นตัวอะไรบ้างแล้วเสียงบไปเท่าไหร่นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าตำแหน่งที่ผมเสริมมาแล้วเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ทางด้านของหน้าเป้าตัวแรกมาแล้วนะครับในราคา 370M เกือบ 400 ล้านนะครับนั่นก็คือปาทานเป้นะครับลาก LW ตัว 98 ตัวนี้เนี่ยที่โดดเด่นของเขาคือมันจะมีทางด้านของเรื่องการยิงปั่นโค้งนะครับยิงไซก้อยเหนือชั้นนะเหมาะกับเอาไปเล่นทางด้านของหน้าเป้ามากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีทางด้านของความเร็วเนี่ย107 107 speed ต้น speed ปลายแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยที่104นะครับ skill move เนี่ยของเขาคือ5ดาวนะครับพลังงาน4หลอดครึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราเอาเข้าทีมกันเลยนะตรงนี้ตัวแรกนะครับ ไป จากนั้นนะครับเราก็จะเอาไปใส่ทีมก่อนเลยนะก็จะเอามาใส่แทนอีซักนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้เลย นะครับผม โอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเอา ตัวอื่นเนี่ยมาโอนเวลแล้วก็เดี๋ยวเอามาขายนะครับ ก็ตัวที่ผมจะโอนเวลให้เอ็มบัปเป้เนี่ย ก็จะต้องเป็นทางด้านของพวกตัวที่มีราคาหน่อยอย่างทางด้านของวอลเกอร์นะครับหรือไม่ก็วีเอล่านะฮะ เดี๋ยวเอาวีเอล่าแล้วกันเอามาขายแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวเพิ่ม นะฮะโอเคถ่ายทอดการฝึกนะครับผมให้เอ็มบัปเป้ไป จะได้แล้วนะครับเอ็มบัปเป้เวล24ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปขายตัวอื่นแล้วก็เดี๋ยวเสริมสำหรับตำแหน่งอื่นนะที่ยังขาดอยู่นะครับผมตัวต่อมานะผมเป็นทางด้านของตำแหน่ง CDM นะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมไลฟ์สดอยู่นะก็ให้โหวตระหว่างเปอร์ตีมาเทอุสนะครับกับยาย่าตูเล่ก็ผลสรุปแล้วเนี่ยได้ทางด้านของยาย่าตูเล่ตัวนี้มานะครับก็เดี๋ยวจะรับมาเลยตัวนี้เม็ดแดงนะครับเอาไปยืนคู่ทางด้านของวีล่าปรากฏว่าเนี่ยวีล่าเนี่ยผมก็ยังอยู่นะครับตัวที่จะไปเนี่ยก็คือจูดเบลลิงแฮม นะเพราะว่าจะเอาทางด้านของเกมรับทั้งคู่เลย นะครับผมตรงนี้ก็รับมาแล้วก็ใส่ นะครับใส่นัวซัวหน่อง ตูเล่เข้าไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาจูดโอนมาให้ทางด้านของตูเล่แล้วกัน นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ แต้มถ่ายทอดการฝึกนะครับหรือว่าตั๋วโอนแต้มเนี่ยผมจะโอนไปให้เวียร่านะครับ โอนไปเลย แล้วก็ตูเล่นะครับโอนไปเลย ตรงนี้ก็จะได้ทางด้านของ ตูเล่21มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปขายจูนแล้วก็ไปเสริมตำแหน่งตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อมานะครับผมในตำแหน่ง RM นะครับก็สรุปแล้วเนี่ยใน stream เนี่ยผมเปิดผลโหวตนะครับไม่ว่าจะเป็นลาฟินยาโอไวลันนะครับหรือโมฮัมเหม็ดซาร่าตัว97ใครถามว่าทำไมถึงไม่เอาซาร่าตัวท็อปไปเลยเพราะว่า stat เนี่ยมันบวกแค่นิดเดียวนะครับอย่างละหนึ่งผมคิดว่าเนี่ยตัวโมฮัมเหม็ดซาร่าตัว97เนี่ยก็ยังคุ้มอยู่นะครับเล่นเม็ดส้มประหยัดงบด้วยแล้วก็เลยได้โมฮัมเหม็ดซาร่าตัวนี้มาก็ในราคา 261M นะครับ รับมาเลยครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะเอาไปใส่ ทางด้านของตัว RM ตรงนี้ ตัวต่อมาที่จะโอนเทนให้ทางด้านของซาร่านะครับก็จะมีทางด้านของดันกิตนะครับวอลเกอร์นะก็จะโอนเทนให้มันเต็มไปเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ โอนเทนก็จะโอนให้โมเมดซาร่าไปเลยนะครับเม็ดส้ม ได้มาแล้วนะครับ24แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของดันกิตนะครับ ก็ถ่ายทอดการฝึกให้โมเมดซาร่าให้มันเต็มเหมือนกัน โอ้นี่เสียอีก900เลยเหรอ ไม่เป็นไรนะครับเราซื้อได้50ไป จัดไปพอไหม โอเคพอแล้วนะครับ พอแล้วก็โอนครับผม แล้วก็จะมีตัวทางด้านของยายาตูเล่เนี่ยยังไม่เต็มนะครับผมก็จะโอนให้มันไปเลยนะครับ จะได้ไม่สูญเสีย EXP ไปฟรีๆนะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดู ตำแหน่งต่อไปนะผมที่ผมจะเสริมนะก็ยังขาดทางด้านของ LM แล้วก็ CB นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็กองหลังนะครับที่เราซื้อมานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของฟานไดนะยืนตรงกลางนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อ่านตอนที่ผมได้มานะครับก็เดี๋ยวเรามาโอนเทนกันเรามีทางด้านของซัมบอตต้าอยู่นะครับผม ซัมบอตต้าตัวนี้นะ ก็จะถ่ายทอดนะครับผมให้ทางด้านของฟานไดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อ ตรงนี้ก่อนเลย ซื้อมานะครับผม แล้วก็เอามาถ่ายทอดการฝึกนะครับ ให้กับฟานไดของเรา จัดไปครับผม ตอนนี้ฟานไดเราก็เวล24เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ที่ขาดอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตำแหน่ง LM นะครับซึ่งผมซื้อไว้แล้วแต่มันยังไม่ได้ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไร นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมตัวสุดท้ายในตำแหน่ง LM นะครับนั่นก็คือลาฟาเอล เลอา LW ตัว 99 หรือว่าตัวท็อปของเรานั่นเองนะครับผมก็เล่นเป็นเม็ดแดง นะก็รับมาเลยนะครับสำหรับหลัง 3 เนี่ย ก็ได้ตัวครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะ train แล้วก็อัพมันนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่โอน train นะแต่ว่าผมมีอีซาร์กนะครับอยู่ผมจะกินอีซาร์กเข้าไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาเม็ดแดงตรงนี้มานะอีซาร์กเนี่ยผม train 25เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเรากินเนี่ยเราก็ได้25เต็มเลยนะครับไป ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัพ skill นะก็ยังไม่ได้อัพ skill เอปาเป้กันเลยนะผม ก็เอปาเป้เนี่ยผมจะเป็นความคล่องแคล่วนะครับแล้วก็โต้กลับนะ ตรงนี้นะครับ อัพไปเลย แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับตรงนี้ก็ความคล่องแคล่วเหมือนกันนะครับ แล้วก็อัพเลี้ยงด้วยนะแล้วก็ลอมดอยเตอร์นะตรงนี้เป็นเม็ดส้มนะสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้มา แล้วก็ลาฟาเอลเลอาวนะครับลาฟาเอลเลอาวเนี่ยก็จะอัพความคล่องแคล่วนะครับแล้วก็ลอมดอยเตอร์นะ จี๊ดไปนะครับสำหรับตรงนี้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะผมฝีเท้า150เลยนะเร็วมาก แล้วก็ ตูเล่นะครับ ตูเล่ตัวนี้กลับมาหาผมอีกแล้วนะแต่ CDM เนี่ยไม่ค่อยมีตัวที่มันแจ่มๆนะครับก็เลือกกันมาใน stream นะก็จะได้ทางด้านของตูเล่นะครับกองกลางตัวปักหลักเนาะ จัดไป อัพเป็นโล่ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของฟานได เนี่ยก็ได้ ทางด้านของการตั้งรับอยู่แล้วนะครับเป็นโล่เนาะก็กองหลังอัพไป ก็ over ทั้งหมดเนี่ยจะได้ประมาณ103นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าหลัง3เนี่ยที่ผมเปลี่ยนแผนมานะครับแล้วก็โมทั้งทีมเลยเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยในเกมนะครับผม เพิ่มเติมนะครับผมก็จะเสริมทางด้านของซาลิบามาอีกหนึ่งตัวนะครับเอามาแทนทางด้านของลูซิโอทางด้านของฝั่งขวานะครับผมก็ซาลิบาเนี่ยผมจัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในราคา140กว่า M เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับซาลิบาตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะคล่องตัวกว่าลูซิโอนะครับในตำแหน่งฝั่งขวาเนาะเพราะว่ามีทางด้านของ speed นะครับแล้วก็ balance อะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับผมว่าทีมนี้จะเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
มาครับ มาครับ แผน หลัง 3
My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
โคตรเท่โคตร เฟี้ยว เนี่ยเอปเป้ตัวนี้แหละที่ผม
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
อยากได้ แต่ว่าเราเล่นอันนี้ไปก่อน
Stuart, how do you see this one going?
มาดิครับ
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
จังหวะนี้
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
ลาฟา เอลโชว์ไปหลอก เล่น
It should be a cracking game, though.
เอป เป้ ไปลาฟาเอลก่อน
At times they make passing look easy.
อุ้ย
Eusebio,
มาดิโชว์หลังสามไปหลังสามอย่างแน่นครับผมจังหวะนี้
Ronaldo, Mbappe. Ronaldo on the ball. Can he put it away?
อะไร อะไรอะไรทำอะไรครับน้อง
He'll be breathing a sigh of relief. Ball one.
ไป วิ่ง ได้อยู่
Mbappe. Here's Mbappe.
ปั่นคมคม
The opening goal in this contest.
มาว่ะ ปั่นคมคมว่ะ มาแล้วหนึ่งลูก นะฮะ
Well, you have to admire this bit of play. Just look how he runs with the ball.
สำหรับคิเลนเอ็มบัปเป้นะฮะตัวนี้
He always looked in control, didn't he? That's a brilliant goal.
นุนเยสโคตรเร็วเลยผมซื้อมาเล่น
Are back underway, and 1-0 it is.
แต่เท้าซ้ายมันไม่ดีไม่ใช่เหรอ
Let's see what happens next. Mbappe.
เอ็มบัปเป้
Ronaldo on the ball, in a position from which they could potentially do a bit of damage here.
เอาวะ โอ้ย
Well, possibilities in the centre.
ยังได้อยู่
Zambrotta.
อุ้ย งานเข้าแล้ว
Oh, marvellous save.
ได้อยู่ดอนนารุมะ
Can he get them level? What a genuine opportunity, but it was squandered.
สวยงาม
Goal kick.
ไปครับ
Virgil van Dijk. William Saliba.
ตาลิบาฟานไหน
Van Dijk with it.
ไปตูเล่
Toure.
ครับ
Now Cruyff.
ปัปเป้ตอกส้น
Oh, big chance.
แล้วขวาคมค
Increase their advantage to 2 overall.
มโอ้โห
That little bit of a cushion.
เอาอีก แล้วว่ะเอปาเป้ตัวนี้แม่งของจริงว่ะ
Now it's all about keeping the concentration.
Well, here we can see just how good this goal is. He has everything.
ขวา คมคมไปขวาคมคม
Skill,
ไป
pace and power. There was no stopping him there.
แล้วออกไปเลยครับล่าสุดยังนึกว่าออกไปเลย
So underway again, and a 2-0 advantage here.
ยังนะฮะจังหวะนี้นำไปแล้ว2 ลูก
Zambrotta. Here's Mbappe. Now with Maldini.
สวยเอปาเป้ ได้อยู่ ถือหลังก่อน นะครับผม
Maldini.
มา
Now with Toure. Johan Cruyff.
โอ้ยฟาวจาน
Good use of advantage.
สวย
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
มาดิ
Half-hearted clearance. A chance there for the respective managers to address their charges.
แล้วหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ ผม มาว่ะแผนนี้ค
It is half-time here.
รึ่งแรกจัดไป2 เม็ดนะครับใครว่าหลัง3เล่นยากผมเล่นเนี่ย เล่น โคตรง่ายนะฮะ
Well, as they get the ball rolling again,
แน่นๆไป
interesting to see how the second half pans out.
นี่ไงเสียบ โอ้โหไม่ได้ว่ะ
Carlos Alberto, plenty of support here.
โรนัลโดยกมาติดนะครับผม ลาฟาเอล เลอา
Rafael Leao, Ruud Gullit.
เอปาเป้
Now Cruyff.
ไป
Mbappe with it.
ลาฟาเอลเลอา
On the ball, Rafael Leao.
เอปาเป้
Well, it's a very attractive passing sequence.
อุ้ยแล้วไม่ได้ว่ะติดโคเลอร์โอ้โหนิดเดียว
Real chance. 30 minutes to go then.
แล้วส่ง มาสวยงาม บีบมาโอ้โหแน่นๆครับผมฟันได้มาดีนี่
Gullit. Johan Cruyff. Kylian Mbappe. And he might be through here.
ไปครับ โมซาร่า โอ้โหโมซาร่า
Onto the ball, Mo Salah.
แม่
And in with a real chance.
แต่จังหวะนี้ดอน ตอนโอ้โหไม่ทันครับผม
And oh, it's in!
แม่ด้าน
We cannot declare this contest over.
ซ้าย ขึ้นไปสูงเกิน
They still believe.
โดนเลยว่ะ
Well, I have to say, this is a really good goal. Just look how well balanced he is.
ยังได้ อยู่ยังได้ อยู่
He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
มา
So there we have it, 2-1.
เวลายังเหลือนะครับประมาทไม่ได้นะ ค่อยๆเคาะไป
And into the last 20 minutes.
อุ๊ยโดนล่ะ แล้วจังหวะนี้ครับ
Cruyff.
ไหลมาท
Kylian Mbappe.
ี่ ปัปเป้
Creative look about this.
โดนซาลิบาผมดิ เป็น
Well, it came to nothing in the end.
ไงซาลิบาของแท้แท้วาดิจังหวะนี้ ไปไหลไปลาฟาเอลเลอา
Vieira. Rafael Leao.
กระชากบอลไปเอง แล้วดึงจังหวะหนึ่งที
Well, just listen to the noise in here.
แล้วไหลไปเองเข้าใน มา
These fans are doing everything to get their...
เอปาเป้
This could finish it.
แล้วปั่นแฮตทริกไป
Cannot argue with a hat-trick.
เลย ครับผมจังหวะนี้
Simply unstoppable today.
ปิดเกมครับผม
Well, here we can see it again.
ไหว ชิว
Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And it's a great finish. He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
มาว่ะ แฮตทริกไปเลยครับ ผมสำหรับคีเลียนเอ็มบัป
It's a marvellous goal.
เป้แล้วออกไปเลยครับผม นี่แค่ตัว 98 นะถ้าตัว 99 นี่จะขนาดไหนครับผม
And they're making a change.
เอาออกไปเลยครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ฮะสำหรับ
No shortage of goals in this match.
การเล่นแผน
3-1.
3-5-2 นะนี่เขาเหมือนจะ ไม่ได้ปล่อยบอทเล่นด้วยนะฮะไอ้สัก ลูกไปคุณลิดโชไป
That's what you call defending from the front.
เพราะว่าช็อต
Possibilities here. And a goal to delight the fans.
นี่อ่ะ มันเขี้ยวว่ะ อันนี้ข้อหามัน เขี้ยวนะฮะ
Just what they were hoping for.
<laughs> เอาเหลืออีก3 นาที
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
อีก 3 นาทีผมขออนุญาตไม่ ยิงเขาแล้วกันก็จะเขี่ยให้มันจบเกมไปเลยนะผม
Vieira. Kylian Mbappe. And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
โอ้โห ของจริง ว่ะ
Well, Derek, what a good performance that.
ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับทีม 3-5-2 นะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะก็ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะผมรอติดตามกันเอาไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ